วันนี้หนูจะมาบรรยายความประทับใจที่หนูมีต่อโรงเรียน sangsom ค่ะ โรงเรียน sangsom เปรียบเสมือนบ้านของหนู เพราะว่าหนูอยู่มาตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.6 หนูได้มาเจอเพื่อนๆและคุณครูทุกคน และพวกเราก็รู้สึกดีมากที่ได้มาเจอ โรงเรียนนี้ตั้งแต่ชั้นอนุบาลคอยดูแลอบรมสั่งสอนหนูให้เป็นคนดี พอขึ้นมาชั้นประถมศึกษา คุณครูก็คอยสั่งสอนให้ความรู้แก่พวกเรา แม้ในบางครั้งพวกเราไม่เข้าใจในบทเรียน คุณครูก็คอยให้ที่เป็นคำปรึกษาและให้คำแนะนำแก่พวกเรา แม้ในบางครั้งคุณครูจะดุเราบ้าง แต่พวกเราก็เข้าใจเพราะว่าคุณครูหวังดีต่อพวกเรา ในขณะนี้ทุกคนกำลังจะจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พวกเรารู้สึกใจหายมากที่ต้องไปอยู่กับคนอื่นที่โรงเรียนใหม่ พวกเราทุกคนรักโรงเรียน sangsom มากค่ะ สุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกว่าขอขอบคุณท่านอาจารย์ sangsom reutrakul และอาจารย์มนทิราทวีสินและคุณครูทุกท่านที่คอยอบรมสั่งสอนหนูมาจนถึงทุกวันนี้ และหนูหวังว่าโรงเรียนนี้จะเป็นสถานศึกษาที่คอยผลิตเยาวชนที่มีคุณภาพสืบต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ